กลุ่มผู้บริหาร True นำโดยคุณองอาจ ประภากมลหัวหน้าคณะผู้บริหารด้านมีเดีย บริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชน ให้เกียรติเข้าร่วมงานประกาศรางวัล Maya Awards 2020 เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ พร้อมกับคว้า 2 รางวัลอันทรงเกียรติที่การันตีคุณภาพจากรางวัลคนโทรทัศน์เกียรติยศในสาขาผู้บริหารสถานีโทรทัศน์ดีเด่น ประจำปี 2563 และรางวัลสถานีโทรทัศน์ผลิตข่าวดีเด่นประจำปี 2563 อย่าง TNN ช่อง 16 ด้วยค่ะ
รางวัลนี้ก็เป็นรางวัลที่ อันทรงเกียรติแล้วก็อันทรงค่าด้วยนะครับสำหรับ ผู้บริหาร หรือคนอยู่ในแวดวงของทั้งบันเทิงแล้วก็ข่าว นะครับ ก็ทำให้ เราจะมีความมุ่งมั่นนะครับ ที่จะทำให้สาระแล้วก็ บันเทิงที่ความหลากหลายนะครับ ให้กับประชาชน ให้กับแฟนๆผู้ชมทั่วประเทศให้ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณมากครับ
นอกจากนี้ผู้กำกับมากฝีมืออย่างต้อ มารุตสารวาสก็ได้รับรางวัลบทละครโทรทัศน์ดีเด่นประจำปี 2563 จากละครรักนิรมิตครับที่ออกอากาศทางช่อง True for You รวมถึงผู้ประกาศสาวนิรัชญา หมอนทองที่มีผลงานการอ่านข่าวที่โดดเด่น จึงทำให้คว้ารางวัลผู้ประกาศข่าวหญิงดีเด่นประจำปี 2563 อีกด้วยครับ
ก็ตื่นเต้นนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทางด้านของ Maya Channel ที่ให้เกียรติมอบรางวัล Maya Awards ให้กับปุ้ยนะคะ คืออ่านข่าวมาเนี่ย 15 ปีเต็ม ทำงานมาตลอด 7 วันเลยนะคะ นี่คือรางวัลแรกในชีวิตสำหรับผู้ประกาศข่าวนะคะ ก็เป็นรางวัลผู้ประกาศข่าวหญิงดีเด่นนะคะ รางวัลนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับตัวปุ้ย แล้วก็ทีมงานของเราทุกๆ คนเลยนะคะ
ส่วนรางวัลอื่นๆมีดังนี้ค่ะ รางวัลดาราต้นแบบของวงการบันเทิงประจำปี 2563 ได้แก่คุณเอกชัย ศรีวิชัย รางวัลนักร้องลูกทุ่งหญิงยอดนิยมขวัญใจมหาชนประจำปี 2563 ได้แก่วง Super วาเลนไทน์ รางวัลนักร้องลูกทุ่งชายยอดนิยมขวัญใจมหาชนประจำปี 2563 ได้แก่คุณเต้ยครูเต้ย อภิวัฒน์นะคะ และขอแสดงความยินดีกับศิลปินทุกๆท่านที่ได้รับรางวัลในแต่ละสาขาค่ะ
ขอขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง TrueInsideHD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ TrueInsideHD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ